สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยกลที่ส่วนใหญ่นักมายากลเนี่ย เอาเวลาทำไมให้ผู้ชมเลือกไพ่แล้วเขาเขาถึงตอบได้ทันที โดยเขาอ้างว่าอ่านใจได้บ้าง หรือแบบอะไรก็แล้วแต่หลากหลายเหตุผล แต่ความจริงนั่นก็คือเขาบังคับสิ่งที่เอาโทษทีฮะสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยคือเขารู้อยู่แล้วแหละ เพราะเขาบังคับให้คุณเลือกไพ่ใบที่เขาต้องการ ในกรณีนี้ครับ ผมมี ไพ่ปกติ แล้วก็ไพ่สีดำซึ่งเป็น limited edition อ่าเป็นไพ่สะสมนะฮะ แต่ก็เก่าแล้วผมก็เลยจะมาแล้วมันชัดดีด้วย ผมก็เลยจะมาเป็นตัวแทนว่า เป็นไพ่ที่ ให้ นักมายากลเนี่ยให้ผู้ชมเลือกไพ่นะครับ ส่วนใหญ่นะฮะ ในการที่จะใช้เทคนิคนี้ก็คือหนึ่งบอกหยุด คุณสังเกตง่ายๆหนึ่งบอกหยุด บอกหยุดครับ บอกหยุด เช่นอ่ะบอกหยุดครับ หยุดหยุดตรงนี้นะครับ โอเค เห็นไหมฮะว่าจะโดนใบสีดำพอดีนะฮะ แบบที่สอง ให้แตะไพ่แตะไพ่แล้วจะโดนพอดีฮะ แบบที่สองนะฮะที่ที่นิยมบ่อยบอกหยุดครับ หยุด โอเค นะฮะ ที่สาม เวลาเวลาก่อนให้เขาแตะเนี่ยคือเขาจะถือไพ่ปกติ ก่อนแตะเนี่ยเขาจะสับไพ่เล็กน้อย แล้วให้คุณแตะไพ่ นะพอเขาสเปซด้วยอย่างนี้ แต่เมื่อมือคุณใกล้มาถึงแล้วเขาจะเร่งความเร็วเลยฮะ แล้วมันจะโดนมันจะโดนพอดีเลยครับ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเรียกว่า classic classic force คุณต้องใช้ ประสบการณ์ กับการฝึกมายากลของคุณในการที่จะฝึก classic force ให้ได้นะครับ